หนูตัดสินใจแบบว่าอะไรที่ดีกับตัวเองได้มากขึ้นไม่ได้แบบว่าลังเลเหมือนเมื่อก่อนค่ะเหมือนหนูว่าหนูจัดการอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นค่ะชื่อเพชรค่ะอยู่ม.5 โรงเรียนสามเสนค่ะ เพราะว่าพี่ชายชวนเล่นก่อนค่ะแล้วก็เหมือนมันช่วยฝึกทักษะสมองอะไรประมาณนี้ด้วยก็เลยสนใจแล้วก็มันสามารถทำเป็นพอร์ตเข้ามหาลัยได้ เหมือนคิดอะไรได้แบบค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะคะแบบบางครั้งหนูชอบคิดแบบว่าลังเลบ้างแต่ว่าเหมือนแบบพอเล่นแล้วมันก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าหมากล้อมมันก็ต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างมาก ถ้าเลือกวิชาเลือกเหมือนเมื่อก่อนอะหนูก็จะเป็นแบบว่าเลือกแบบชอบเลือกตามเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่าเลือกตามที่ตัวเองแบบสนใจเลือกตามที่ตัวเองแบบตัดสินใจเองได้มากขึ้นแบบหนูตัดสินใจแบบว่าอะไรที่ดีกับตัวเองได้มากขึ้นไม่ได้แบบว่าลังเลเหมือนเมื่อก่อนค่ะอย่างตอนแรกหนูที่จริงหนูเคยเรียนศิลป์ญี่ปุ่นมาก่อนแต่เหมือนพอตอนแรกหนูชอบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบศึกษาดีๆก่อนว่าญี่ปุ่นมันต้องเรียนยังไงบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอไปเริ่มเรียนแล้วก็แบบเรียนไม่ค่อยได้ก็เลยแบบต้องย้ายสาย หมากล้อมมันต้องรู้ว่าอะไรทำก่อนอะไรทำหลังอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนต้องรู้ว่าสิ่งนี้ต้องทำก่อนแล้วอันนี้ค่อยไปทำทีหลังเหมือนจัดการเวลาจัดการความคิดตัวเองอย่างเงี้ยคือหมากล้อมบางครั้งคือถ้ามันต้องเป็นจังหวะอะค่ะคือแบบว่าถ้าสมมติวางตรงนี้ก่อนมันก็จะดีกว่าไปวางอีกที่หนึ่งคือมันต้องรู้จังหวะต้องรู้ว่าไหนควรทำก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ๋อคิดเลขก็ได้มากขึ้นนะคะเหมือนหมากล้อมมันต้องคิดตลอดเวลาแบบต้องคำนวณพื้นที่ต้องคิดว่าตรงนี้แต้มเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เรียนศิลป์คำนวณด้วยก็เหมือนแบบช่วยในการแบบคิดได้เร็วขึ้นอะไรที่เข้าใจยากๆก็เหมือนพอเข้าใจได้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนอะค่ะที่เมื่อก่อนจะแบบ เข้าใจยากกว่านี้เยอะอะค่ะต้องแบบทำความเข้าใจนานมากกว่าจะคิดได้คือโจทย์เลขกับหมากล้อมหนูว่ามันคล้ายๆกันนะคะเพราะว่ามันแบบว่าต้องคิดแบบหลายขั้นตอนคิดแบบว่าคิดเกือบทุกตัวอักษรอะไรประมาณนี้ต้องคิดทุกเม็ดอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเหมือนหมากล้อมอะมันช่วยทำให้หนูแบบว่า แบบคิดได้นานขึ้นต้องอยู่กับหมากล้อมนานขึ้นอะไรประมาณนี้เลขก็เหมือนกันนะคะแบบคิดต้องคิดแบบคิดให้นานขึ้นต้องคิดแบบหาทางออกให้ได้ประมาณเนี้ย แบบเหมือนหมากล้อมก็ต้องคิดเม็ดที่ดีที่สุดเลขก็ต้องแบบคิดวิธีว่าวิธีไหนมันดีที่สุดถึงจะแก้ข้อนี้ได้อะไร เมื่อก่อนที่แบบว่ายังแบบไม่เข้าใจขนาดหนูก็ชอบเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบชอบไปแบบบุกเขาอะไรประมาณนี้เหมือนแบบว่ากลัวเขาได้พื้นที่เยอะก็เลยแบบต้องไปเล่นโดยที่แบบไม่ค่อยดูตัวเองว่าตัวเองแบบเล่นถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางครั้งก็เลยแบบทำให้ตัวเองแบบ เล่นผิดเยอะแล้วก็แพ้แบบเยอะมากอะไรประมาณเนี้ยแต่เหมือนพอแบบได้รู้มากขึ้นก็ มันมีหมากล้อมมันมีวิธีเล่นอย่างอื่นไม่จำเป็นต้องแบบว่า ไปบุกเขาหรือว่าแบบ ไป ห่วงคะแนนมากขนาดนั้นนะคะมันคิดได้แบบหลายอย่าง เหมือนหนูว่าหนูจัดการอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นนะคะเหมือนแบบว่าตอนแรกอะ คือแบบหนูเล่นแล้วแพ้เยอะอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกแบบว่าไม่อยากเล่นแล้วก็แบบเบื่อด้วยแล้วก็เหมือนโดนบังคับเล่นด้วยก็เลยแบบไม่อยากเล่นก็เลยไม่ตั้งใจเท่าไหร่แบบแต่ว่าพอ เริ่มเล่นแล้วก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งมันก็สนุกแต่พอแพ้มันก็ เศร้าอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องจัดการความรู้สึกตัวเองดีๆมาคิดเองว่าก็ต้องพยายามมากกว่านี้ถึงจะทำได้ถ้าไม่พยายามก็ ไม่น่าจะผ่านได้อะค่ะ ครูก๊อฟสอนแบบว่าสอนเข้าใจดีอะแบบถ้าสมมติบางครั้งไม่เข้าใจหรืออะไรก็คือถามได้ตลอดอะค่ะแล้วก็คือถามจนกว่าแบบครูก๊อฟก็จะอธิบายจนกว่าเราจะเข้าใจจริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าแบบว่า หลังเลิกเรียนหรือว่าแบบไม่ได้อยู่ในช่วงเรียนก็คือถามครูก๊อฟครูก๊อฟก็ตอบตลอดอะค่ะใจเย็นด้วยแล้วก็หนูว่าเรียนด้วยแล้วไม่กดดันขนาดนั้นนะคะ ควรนะคะเพราะว่ามัน มีประโยชน์หลายอย่างด้วยแล้วก็แบบใช้ความคิดด้วยได้ทั้งใช้ความคิดได้มีสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ต้องแบบคิดดีๆคิดให้รอบคอบมีความแบบรอบคอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย